จดหมายต่างแดนสมัครเป็นแฟนชายธงส่งมาแต่ข้อแม้เขามีมาว่า เลิกเป็นแมงดาจะได้หรือไม่
จากใจแมงดาที่น่าไม่ทันสมัย เลิกแมงดาแล้วทำอะไร เพราะน้องไม่ใช่ดาวเด่นเช่นดาว
ผู้หญิงคนแรกชื่อเอื้อง มีบ้านอยู่เมืองเชียงใหม่
ถ้าหากมีสวนลำไยน้องจะขึ้นลำไยช่วยเขา
อีกคนนั้นชื่อแตงอ่อนบ้านอยู่ชุมพรสวนยาง
ถ้าแม้นได้แนบแอบนางน้องจะได้กรีดยางช่วยเขา
อีกคนนั้นอยู่ อุบล คนนี้ยากจนทำนา
ก็ดีสิจ๊ะพี่จ๋า น้องจะได้ทำนาช่วยเขา
อีกคนนั้นงามชวนฝัน บ้านอยู่เมืองจันทร์สวนงอ
ถ้าได้คนนี้ก็เหมาะ น้องจะได้ขายเงาะช่วยเขา
อีกคนอยู่ชลบุรี อาชีพก็มีปลูกอ้อย
คงร่ำรวยไม่น้อยน้องจะไปปลูกอ้อยช่วยเขา
อีกคนนั้นอยู่แม่กลองทุกวันเธอต้องปาตาน
คนนี้คงน่าสงสารน้องจะไปปาดตาลช่วยเขา
อีกคนนั้นอยู่ปากน้ำอาชีพอวนดำลอยเร่
น้องเองก็ชาวทะเล น้องจะออกตังเกช่วยเขา
จริงๆหรือน้อง
ก็จริงนะสิพี่
อีกคนนั้นชื่อดวงใจ อาชีพก็ขายกาแฟ
ถ้าได้คนนี้ดีแน่ น้องจะขายกาแฟช่วยเขา
อีกคนนั้นชื่อดอกไม้ ยอาชีพก็ขายผักสด
น้องจะไปเป็นคนขับรถ จะไปซื้อผักสดช่วยเขา
อีกคนนั้นชื่อดอกลอยบ้านอยู่บ่อพลอยเด่นชัย
เรื่องเพชรพลอยดูได้น้องจะไปซื้อขายช่วยเขา
อีกคนนั้นเป็น partner อาชีพขายเบอร์อยู่บ้า
ก็ดีสิจ๊ะพี่จ๋าน้องจะเป็นแมงดาอยู่กับเขา จะติดปีกทองวางท่าให้ดังเสียกว่าติดดาว